เมื่อกี้เราคุยกันถึงในเรื่องของการตรวจแบบละเอียดนะในวัย 40 ถึง 50 โดยเฉพาะในวัย 50 ถ้าในผู้หญิงก็คือวัยเริ่มหมดประจำเดือนไปแล้ว มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะใช่ไหมส่วนของผู้ชายเนี่ยฮอร์โมนมันก็เริ่ม drop นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่มันเคยเอาอยู่มันก็จะเริ่มเอาไม่อยู่ละนะไอ้ที่จะต้องตรวจหนึ่งเนี่ยก็คือตรวจน้ำตาลนะคะ fasting blood sugar อินซูลินเนาะมาคำนวณ HOMA score นะอันที่2ก็คือตรวจในเรื่องของวิตามิน D3 นะคะว่า ห้ามต่ำกว่า 30 เด็ดขาด อันที่สำคัญ แล้ววิตามิน D3 เดี๋ยวนี้หาไม่ยากนะ ไม่งั้นก็คือไปดูใน Line แอดก็ได้นะคะ Line แอด dr.sarin นะ ก็ไปทักน้องแอดมินก็ได้นะคะ ถ้าใครหาไม่ได้นะ ก็ควรที่จะกินให้ระดับวิตามิน D3 ขึ้นมาอยู่ที่ 40-60 นาโนกรัม per ml เนาะ อันที่ 3 ก็คือตรวจ hs-CRP เอาง่ายๆ ปกติก็ไปเรียกชื่อเต็มนะhs-CRP เป็น marker ในเรื่องของการอักเสบเรื้อรัง ใครที่ชอบกินของทอดเธอควรตรวจ hs-CRP นะ มันไม่ควรเกิน 1 เนาะ แล้วก็อันที่ 4 ก็คือ Ferritin นะคะ Ferritin ก็คือเป็นธาตุเหล็กสะสมว่าถ้าต่ำเกินไปจะบ่งบอกว่าเราแบบ มีภาวะเลือดจางต้องเสริม อันนี้สำคัญ นะ ใครที่มีแบบซีดเหนื่อยง่าย ผมร่วงนะควรที่จะไปตรวจดูนะคะ อันที่ 5 ก็คือ thyroid function ที่ไม่ใช่แค่ FT3 FT4 หรือว่า TSH แต่ว่าควรที่จะตรวจแอนติบอดีต่อทั้งเอนไซม์ที่เปลี่ยนไทรอยด์ก็คือ anti TPO กับตัว anti thyroglobulin นะที่ มันจะเป็นตัวที่ทำลายตัวต่อมไทรอยด์ของเรา ก็หลายคนก็จะเจอว่าอ้วนง่ายจังเลยอ่ะในวัย 50 เนี่ยนะ อันนี้คือความสำคัญของมันนะ คือถ้าใครที่อ้วนง่าย แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฉื่อยชา หัวสมองไม่แล่นความจำไม่ค่อยดีนะ แล้วก็รู้สึกไม่ active นะคะ โลกหมุนแบบ slow ไปหมดอะไรเงี้ย เธอควรที่จะไปตรวจ ตัวแอนติบอดีนะ แล้วก็ควรตรวจไทรอยด์นะจ๊ะ ซึ่งเจอได้บ่อยประมาณแบบ 10% เลยนะ ของกลุ่มคนที่อายุ 50 นะ marker อีกอันหนึ่งที่จะบ่งบอกถึงความเสี่ยงต่อเส้นเลือดตีบในเรื่องแล้วก็ในเรื่องของอัลไซเมอร์นะคะ ตัวนี้ก็คือตัว homocysteine นะ ตัว homocysteine เนี่ย ถ้าสูงนะ มันจะบอกถึงถ้าสูงนะ ถ้าค่าสูง ก็จะเสี่ยงนะ เสี่ยงต่อเส้นเลือดตีบนะคะ แล้วก็เสี่ยงต่อในเรื่องของอัลไซเมอร์ เสี่ยงต่อเรื่องของ stroke นะ งั้นใครที่กังวลว่าแบบโอ้เส้นเลือดฉันจะโอเคอยู่ไหม หรือมีที่บ้านใครแบบมี ญาติผู้ใหญ่เป็น stroke อยู่ ก็แนะนำว่าเวลาเจาะเลือดก็อาจจะไปตรวจดู homocysteine ของตัวเองด้วยนะว่าเพราะว่าอยู่บ้านเดียวกันบางทีการกินการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์เงี้ยมันไปแบบคล้ายๆกันไงเพราะฉะนั้นผลเลือดมันก็มีแนวโน้มว่าอาจจะออกไปแบบคล้ายๆกันอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นถ้า homocysteine สูงก็เสี่ยง นะคะตัวนี้บอกระดับนะว่า บอกระดับของวิตามิน B6 B9 B12 ด้วยนะ ถ้าเกิดว่า ต่ำมันก็จะมีลักษณะของอ่อนเพลียสมองช้าอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะต้องเสริมในกลุ่มของวิตามิน B นะคะเข้าไปนะคะตัวนี้นะ ทีนี้ อีกอันนึงข้อที่ 7 ก็คือตรวจตับนะจ๊ะตับมาละ ก็ทำ FibroScan ตรวจ liver fibrosis ว่าตับเราเนี่ยมันจะมีพังผืดเกาะไหมนะก็ไปทำตัว FibroScan นะคะ FibroScan ตัวนี้ จะทำให้เรา รู้ถึงในเรื่องของภาวะไขมันพอกตับนะโดยที่ไม่เจ็บไม่มีแผลไม่อะไรเลยก็คือใช้เครื่องตรวจอันนี้ใช้เครื่องตรวจแต่ว่าดีนะควรทำสักครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือไม่ต้องรอว่าเอ้ยอย่างหลายคนอ่ะเวลาที่ตรวจมา liver function test ค่าSGPT SGOT อะไรอย่างเงี้ยมันปกติหลายคนก็แบบนิ่งนอนใจว่าแบบ หรือไม่มีอะไรส่วนใหญ่ก็มักจะไม่มีอะไรแหละนะแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ไอ้ค่า2ตัวนี้มันสูงก็ ลองดู FibroScan นะคะข้อ8ก็คือตรวจ ApoB นะตรวจ Lipoprotein Little A ตัวประหลาดประหลาดเนาะไม่เคยได้ยินเนาะแต่หลายคนที่ตรวจร่างกายแบบละเอียดเป็นประจำอยู่แล้วก็จะคุ้นเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวสำคัญที่บอกว่า เวลาเราตรวจ LDL สูงหรือเรากังวลว่าคอเลสเตอรอลที่สูงเนี่ยมันเป็นแบบไขมันที่แย่จริงๆที่มันทำให้เราเสี่ยงต่อหลอดเลือดตีบหรือเปล่าแบบฉันจะแบบเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าคอเลสเตอรอลสูง LDL สูง ก็แนะนำว่าลองไปตรวจดูเรื่องของ ApoB หรือ ไปตรวจดู lipoprotein little a ก็ได้โดยเฉพาะไอ้ตัวนี้นะมันตรวจแค่ครั้งเดียวในชีวิตนะจ๊ะเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะเพราะว่ามันเป็นอันนี้มันเป็นกรรมพันธุ์คนที่มี LDL ปกติก็อาจจะมีความเสี่ยงได้ถ้าสมมติว่า ApoB สูงนะแล้วก็สุดท้ายข้อ9อ่ะสำหรับสาย healthy สุดๆไปเลยนะจ๊ะ สาย healthy สุดๆไปเลยแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็กำลังเป็นกระแสนะ สามารถไปตรวจตัว telomere นะ telomere length ได้ คือมันเป็นความยาวของปลายโครโมโซมนะคะ มันจะดูในเรื่องของอายุชีวภาพเซลล์ คือถ้ามันสั้นก็แปลว่าเราอาจจะแก่ก่อนวัยนะ มีความชรามาเร็วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ถ้าสะดวกในการแบบ แต่เดี๋ยวนี้มีที่ตรวจเยอะเนาะ แล้วก็ตรวจสุขภาพหลาย ๆ ที่เขาก็จะแนะนำว่าเออลองตรวจ telomere length ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ว่า ต่อให้ ในความรู้สึกส่วนตัวนะ ก็รู้สึกว่า ถ้ามันสั้น หรือยาวหรือยังไงอะ ไลฟ์สไตล์ที่เราดูแลสุขภาพตัวเองอะไอตัว marker อื่นๆอะมันก็มากเพียงพอที่จะทำให้เราอะปรับเปลี่ยนเรื่องพฤติกรรมการใช้ชีวิตเราได้แล้วเนาะเออเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะมันก็ต้องมาปรับเปลี่ยนเรื่องของอาหารการกิน ไลฟ์สไตล์การออกกำลังกายการนอนนะคะ รวมถึงแบบเรื่องอารมณ์เรื่อง mental health ของเราอะไรเงี้ยมันเราก็มาดูในเรื่องของ supplement อาหารเสริมต่างๆ ก็ควรจะต้องเสริมนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ โดยส่วนตัวก็เลยคิดว่า marker อื่นๆ มันก็เพียงพอมากแล้วที่จะทำให้เราปรับในเรื่องของปรับเปลี่ยนเรื่องของพฤติกรรม หรือว่าการดูแลสุขภาพของเรา แล้วพอเราเปลี่ยนแบบนี้ในเรื่องของ ระดับเซลล์อื่นๆ ด้านอื่นๆ ที่ต่อให้เรายังไม่ได้ตรวจ มันก็จะดีของมันขึ้นไปเอง get ปะแบบนั้นนะจ๊ะ นะแต่ว่าไอ้ที่แนะนำว่าอันไหนที่ตรวจได้แล้วก็ มันมีอันตรายว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้เนี่ย มันจะทำให้เกิดโรคเรื้อรัง เปิดเป็นมะเร็งขึ้นมาทำให้เป็น stroke ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้ ถ้าแบบไม่เหลือบ่ากว่าแรงเนาะเออตังเหลือนะ <laughs> เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันก็จะแบบเอาขึ้นไปบางตัวตรวจเป็นพันนะอ่ะสรุปแล้ววันนี้เราคุยกันถึงในเรื่องของ การตรวจเลือดสำหรับวัย 50 นะ ว่าถ้าจะตรวจละเอียดมีในเรื่องของตรวจน้ำตาลในเลือดนะคะ ที่ไปวัดค่า HOMA วิตามิน D3 นะ ตรวจ hs-CRP นะ ตรวจในเรื่องของการอักเสบไอ้ตัวนี้ ตรวจในเรื่องของธาตุเหล็กเนาะตรวจเรื่องของไทรอยด์แล้วก็ตัวความเสี่ยงต่อเส้นเลือดตีบตัวโฮโมซิสตีน ดูไฟโบสแกนดูตับนะว่ามีไขมันเกาะตับไหม ดูค่าผลไขมัน ผลเลือดไขมันแบบละเอียดก็คือไปเจาะ ApoB กับ lipoprotein little a แล้วก็ anti extra beyond ขึ้นไปอีกก็คือ telomere length นะจ๊ะเออแบบนั้นนะอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะกับพวกเราเนาะก็หมอศรินก็รวบรวมมาให้นะให้อย่างน้อยนะ ใครที่แบบเอ้ยฉันไม่เคยรู้จักอะไรเลยเธอไม่ต้องตกใจอันเนี้ยคือมันไม่ใช่แบบเขาจะตรวจกันทุกคนจ้าเออแต่ถ้าเกิดว่า เราอยากไปตรวจเราก็จะได้รู้ว่าเราจะต้องไปตรวจตัวไหนบ้างนะไว้เดี๋ยวหมอศรินจะไปรวบรวมข้อมูล ที่เป็นประโยชน์กับพวกเรานะคะเอามาให้ได้เมาส์มอยกันอีก